เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ย กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยอานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะนิทานตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิดคติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง การอธิษฐานก่อนนอนเพียงสามนาทีสั้นๆ เพื่อเสริมสิริมงคลช่วยให้ได้หลุดพ้นจากวิบากกรรม ท่านผู้ฟังครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของการสวดมนต์ก่อนนอนนี้ ก็คงจะเป็นกิจวัตรของท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็เพราะว่าจะทำให้จิตใจของเรานั้นมีความสงบ ทั้งยังช่วยให้นอนหลับสบายไม่มีสิ่งใดมารบกวนใจ และในวันนี้ผมก็มีบทสวดพร้อมกับคำอธิษฐานก่อนนอนที่ใช้เวลาเพียงแค่สั้นๆไม่เกินสามนาที เป็นบทอธิษฐานที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านก็ได้แนะนำเอาไว้ ว่าหากผู้ใดได้หมั่นกระทำอยู่เป็นนิจได้อธิษฐานก่อนนอนในทุกๆวัน ก็จะเป็นการเสริมสิริมงคล หนุนดวงชะตาให้ได้บังเกิดโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา และเพียงแค่เราได้ปฏิบัติอยู่ทุกวันก็จะได้พบกับความสุขความเจริญครับ เมื่อเราได้พูดถึงบทสวดมนต์ในศาสนาพุทธนิกายเถรวาทที่นิยมใช้กันส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นภาษาบาลี ซึ่งหากว่าเราได้แปลความหมายออกมาส่วนใหญ่แล้วนั้น ก็มักจะเป็นคำสวดที่มีความหมายเพื่อน้อมบูชา รำลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัย อันได้แก่พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์แทบทั้งสิ้น ก็จึงเป็นอุบายที่ใช้ในการเจริญสติอย่างหนึ่ง ที่เรียกกันว่าพุทธานุสติ ธรรมานุสติ และสังฆานุสตินั่นเองครับ ในการสวดมนต์ในทุกๆครั้งนั้น ก็จึงต้องเริ่มต้นด้วยคำบูชาพระบรมศาสดา ว่านะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ที่แปลโดยรวมว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ ผู้ห่างไกลจากกิเลส ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ว่าในเรื่องของการสวดมนต์ก่อนนอนนั้น ซึ่งในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ครั้งโบราณกาลมา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้สอนให้ตั้งจิตก่อนนอนหลับ โดยที่มีเนื้อหาประมาณว่า ในขณะที่เราหลับก็อย่าให้อกุศลทั้งหลาย กามทั้งหลาย อย่าได้ไหลไปตามกระแสการหลับของข้าพเจ้า วิธีของการอธิษฐานก่อนนอน ก็อยากที่จะให้ท่านผู้ฟัง ได้ลองสละเวลาสักวันละสามนาที อย่างน้อยๆ ก็ขอให้ได้ทำติดต่อกันให้ได้สักสามวัน ก็เพื่อที่จะเป็นสิริมงคล และก็จะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมของตนเอง วิธีการนั้นก่อนที่เราจะนอนก็ให้ได้อธิษฐานหน้าพระพุทธรูป หรือก็อาจจะเป็นหลังจากที่เราได้ไหว้พระเสร็จ หรืออาจจะกราบหมอนก่อนนอนก็ได้เช่นกันครับ ก็ให้เราพนมมือขึ้น แล้วก็ว่านะโมสามจบ พร้อมกับกล่าวว่า สัพพัง อปราทัง ขมัทเม พันเตอุกาสะ ทวารตเย นะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมัทเม พันเตอุกาสะ ขมามิพันเต หากว่าข้าพเจ้าได้จงใจหรือประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินต่อคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ พระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนองค์คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่มีเจตนาตั้งใจก็ดี หรือไม่ได้เจตนาก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย และหากว่าข้าพเจ้ามีเจ้าของติดตามตัวมา ก็ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนกับคนปกติโดยทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายก็ต่างได้เป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูก ที่ชอบ ที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงได้ส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ไปตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงได้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคใดๆ ก็ขอให้ได้มลายสิ้นไปขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ หากมีผู้ใด ที่ได้เคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะในชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาตและคำสาปแช่งทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าได้เคยมีต่อผู้ใด ในตลอดทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้เป็นอภัยทานยกถวายแด่พระพุทธเจ้า และด้วยเหตุนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้าได้พ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้ได้พ้นจากนรกภูมิได้พบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเทอญ ก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังได้นำไปสวดก่อนนอนในทุกๆคืน และก็ขออนุญาตแนะนำว่าเราก็ควรจะตั้งใจให้อภัยทานในทุกสิ่งทุกอย่างและก็แก่ทุกคน ทำให้เสมือนหนึ่งว่าเราจะไม่ตื่นขึ้นมาอีก ด้วยความตั้งใจอย่างนี้ก็จะทำให้ใจของเรานั้นมีความสงบและก็จะหลับไปอย่างเป็นสุข ในเวลาที่ตื่นขึ้นมาก็จะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นแจ่มใส ก็ขอจงได้ท่องจำไว้ว่า เมื่อใดใจของเรานั้นได้ผูกเวร เมื่อนั้นมองไปทางใดก็จะพบแต่ศัตรู แต่ทว่าเมื่อใดใจของเรานั้นมีเมตตา ไม่ว่าจะมองไปในทางใดก็จะเจอแต่มิตรไมตรีครับ ก็ลองนำไปสวดก่อนนอนในทุกๆคืน แล้วก็อย่าได้ลืมที่จะแบ่งบุญให้แก่เพื่อนมนุษย์พร้อมกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อที่จะเป็นการได้บุญได้กุศลเสริมบุญบารมีให้แก่ตัวของเราเองด้วยครับ และก็ต้องขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังไว้ตรงนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำเอามาเสนอนี้ ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ โอกาสต่อจากนี้ผมก็ขอมานำเสนอกันในส่วนของหัวข้อที่ก็เห็นว่าจะเกี่ยวเนื่องเอื้อประโยชน์ต่อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหัวข้อเรื่องหกพระสูตรที่เทวดาฟังแล้วบรรลุธรรมมากที่สุด ท่านผู้ฟังครับ หากจะกล่าวถึงพระสูตรที่เป็นธรรมาภิสมัย ซึ่งก็หมายถึงพระสูตรที่เมื่อแสดงออกมาแล้วก็มีเทวดาบรรลุมรรคผลกันมากอย่างน้อยๆก็มีประมาณสิบแปดโกฏ ซึ่งตรงนี้ก็ขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังหลายๆท่านก่อนนะครับ ว่าหนึ่งโกฏก็ประมาณได้สิบล้าน หรืออย่างมากก็คือไม่สามารถจะนับจำนวนได้ และหากจะกล่าวถึงพระสูตรที่เทวดาพากันฟังแล้วก็บรรลุธรรมกันมากที่สุดนั้น ก็มีอยู่ด้วยกันหกพระสูตรดังต่อไปนี้ครับ พระสูตรที่หนึ่งก็คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร สอง มงคลสูตร สาม มหาสมัยสูตร สี่ ราหุโลวาทสูตร ห้า ปราภวสูตร หก สมจิตตสูตร ห้าสูตรแรกนั้นพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ที่ทรงแสดงเอง แต่พระสูตรสุดท้ายก็คือสมจิตตสูตรนั้น พระสารีบุตรผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา ซึ่งเลิศด้วยปัญญาก็เป็นผู้ที่แสดง และหากจะกล่าวถึงความสำคัญของพระสูตรที่เป็นธรรมาภิสมัย ก็คือหากว่าได้สาธยายได้กล่าวพระสูตรเหล่านี้ ก็จะมีเทวดาบรรลุมรรคผลจากพระสูตรเหล่านี้เป็นจำนวนมากครับ และก็เป็นธรรมดาที่ว่าผู้ใดบรรลุมรรคผลเพราะพระสูตรใด ก็จะมีความชอบในพระสูตรนั้นเป็นพิเศษ ซึ่งก็แสดงได้ว่าเทวดาที่ชอบพระสูตรที่เป็นธรรมาภิสมัยนั้น ก็จะมีอยู่มากกว่าพระสูตรทั่วๆไปนั่นเองครับ ฉะนั้นแล้วเหล่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านโบราณอาจารย์ตั้งแต่ครั้งโบราณ ก็จึงได้มักที่จะแนะนำให้พุทธศาสนิกชน ให้ได้นำพระสูตรที่เป็นธรรมาภิสมัยนำมาให้สวดกันบ่อยๆ ก็เพราะว่าผู้ที่สวดก็จะเป็นที่รักที่ชอบใจของเหล่าเทวดาจำนวนมากนั่นเองครับ เหล่าเทวดาทั้งหลายก็จะคุ้มครองรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุข ไม่ว่าจะประกอบกิจการอันใด ก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ด้วยเทวานุภาพ และเมื่อนำไปสวดในสถานที่ใด ก็จะทำให้บังเกิดเป็นมงคล สถานที่นั้นก็จะเจริญรุ่งเรือง สถานที่นั้นและบุคคลในสถานที่นั้น ก็จะได้รับการคุ้มครองรักษาจากเทวดาทั้งหลายด้วยครับ กล่าวถึงพระสูตรที่เป็นธรรมาภิสมัยที่นิยมนำมาสวดกัน ก็คือบทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร มงคลสูตร และมหาสมัยสูตร สำหรับธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และมงคลสูตรนั้น ก็ได้มีการพิมพ์เผยแพร่อย่างแพร่หลายตามหนังสือสวดมนต์ทั่วไป ก็อย่างเช่นในหนังสือมนต์พิธี ซึ่งก็จะสามารถหาดูได้ง่าย แต่สำหรับมหาสมัยสูตรนั้น จะมีครบถ้วนเต็มสมบูรณ์ ก็อยู่ในหนังสือสวดมนต์สิบสองตำนาน และหนังสือสวดมนต์ฉบับหลวง ในหนังสือมนต์พิธีนั้นไม่มีมหาสมัยสูตรครบเต็มสูตรมีแต่ท่อนท้ายก็จะปรากฏอยู่ในหนังสือมนต์พิธีว่า ท้ายมหาสมัยสูตร และต่อจากนี้ก็คือนิทานที่จะนำมาแสดงเพื่อให้เห็นว่ามหาสมัยสูตรนี้ก็เป็นที่รักที่ชอบใจแก่เทวดาทั้งหลาย นิทานเรื่องนี้ก็อยู่ในคัมภีร์สุมังคลวิลาสินี อรรถกถาทีฆนิกายมหาวรรค ตอนมหาสูตร ท่านก็ได้กล่าวไว้ว่า มหาสมัยสูตรนี้ก็เป็นที่รักที่ชอบใจของพวกเทวดา ฉะนั้นในสถานที่ใหม่เอี่ยมก็อย่างเช่นวัดเริ่มสร้างบ้านสร้างใหม่ เมื่อจะกล่าวมงคลก็พึงกล่าวแต่พระสูตรนี้นั้นเทียว และในช่วงเวลาที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงกำลังแสดงมหาสมัยสูตรอยู่นั้น พวกเทวดาก็พากันคิดว่า พวกเราจะฟังพระสูตรนี้แล้วก็เงี่ยโสตลงฟัง ก็แลเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงจบ เทวดาจำนวนหนึ่งแสนโกฏก็ได้บรรลุพระอรหันตผลแล้ว ส่วนมรรคผลเบื้องต่ำทั้งสามก็คืออนาคามี สกิทาคามี โสดาบันนั้น จำนวนของเทวดาที่พากันบรรลุก็ไม่สามารถที่จะนับได้ ฉะนั้นแล้วก็เพราะว่าเหตุนี้ มหาสมัยสูตรก็จึงเป็นสูตรหนึ่งที่เป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดาทั้งหลายเป็นอันมาก และก็มีอีกเรื่องเล่าหนึ่งครับ ก็เป็นเรื่องที่อยู่ที่วัดโกติบันพศ ก็มีเทพธิดาอยู่องค์หนึ่งที่สถิตอยู่ที่ต้นกากระทิงใกล้ประตูถ้ำกากระทิง และก็มีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง ท่านก็ได้ท่องมหาสมัยสูตรภายในถ้ำนั้นเองเทพธิดาองค์นั้นเมื่อได้ฟังแล้ว ในเวลาเมื่อจบพระสูตรเทพธิดาก็ได้สาธุการด้วยเสียงอันดัง เมื่อพระภิกษุหนุ่มได้ยินเสียงสาธุการของเทพธิดานั้นก็จึงได้ถามว่านั่นใคร เทพธิดาก็ได้ตอบไปว่าดิฉันเป็นเทพธิดาเจ้าค่ะ ภิกษุหนุ่มก็ถามอีกว่า ทำไมจึงได้สาธุการ ท่านเจ้าคะดิฉันได้ฟังพระสูตรนี้ในวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งแสดงในป่ามหาวัน วันนี้ได้ฟังอีกธรรมบทนี้ท่านถือเอาดีแล้ว ก็เพราะไม่ทำให้อักษรแม้ตัวเดียวคลาดจากคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงไว้ที่ป่ามหาวันเมื่อครั้งโน้นเลย ภิกษุก็ถามอีกว่า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังแสดงอยู่คุณได้ฟังหรือ อย่างนั้นเจ้าค่ะ เขาว่าเทวดาเข้ามาประชุมมาฟังกันมากแล้วคุณยืนฟังที่ไหน ท่านเจ้าคะ ดิฉันเป็นรุกขเทวดาอยู่ในป่ามหาวันมีศักดิ์น้อย เมื่อเทวดาชั้นผู้ใหญ่กำลังพากันมาดิฉันไม่ได้ที่ว่างในชมพูทวีปเลย ต้องถอยร่นไปตามพระปิณณิทวีป ยืนอยู่ริมฝั่งท่าชัมพูโก ตรงนี้นั้นก็ต้องขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังหลายๆท่านที่ก็อาจจะยังไม่ทราบก่อนนะครับ ว่าพระปิณฑิทวีปนี้ก็อยู่ที่เกาะลังกา และเมื่อดิฉันได้ยืนอยู่ริมฝั่งท่าชัมพูโกแต่แม้จะถอยมาถึงท่านั้นแล้วก็ตาม เมื่อเทวดาชั้นผู้ใหญ่ก็ทยอยมาเพิ่ม ดิฉันก็ต้องถอยร่นมาโดยลำดับ แช่น้ำทะเลลึกถึงแค่คอ ทางส่วนหลังของหมู่บ้านใหญ่ในจังหวัดโรหณะ แล้วก็จึงได้ยืนฟังในที่นั้น ภิกษุหนุ่มก็จึงได้ถามต่อไปอีกว่า จากที่ซึ่งคุณยืนอยู่มันก็ไกลนักแล้วคุณเห็นพระศาสดาหรือ เทพธิดาก็จึงได้ตอบ ทำไมดิฉันจะไม่เห็นท่านก็ด้วยพุทธานุภาพนั้นดิฉันรู้สึกว่าพระศาสดาซึ่งกำลังทรงแสดงธรรมอยู่ในป่ามหาวัน ได้ทรงแลดูดิฉันโดยเฉพาะเจาะจงอยู่เสมอ จนดิฉันก็รู้สึกเกรงและละอายภิกษุหนุ่มก็จึงได้ถามต่อไปว่า เขาเล่าว่าวันนั้นก็มีเทวดาแสนโกฏสำเร็จพระอรหันตผล แล้วคุณล่ะตอนนั้นได้สำเร็จพระอรหันตผลด้วยหรอกหรือ ไม่หรอกค่ะท่านผู้เจริญสำเร็จอนาคามีผลกระมัง ไม่หรอกค่ะท่านผู้เจริญ เห็นจะสำเร็จสกิทาคามีผลกระมัง ไม่หรอกค่ะท่านผู้เจริญ เขาว่าพวกเทวดาที่สำเร็จมรรคผลตั้งแต่โสดาบันไปจนถึงอนาคามีนั้นก็ไม่สามารถจะนับจำนวนได้ แล้วคุณล่ะเทพธิดาสงสัยจะได้บรรลุโสดาบันกระมัง ซึ่งความจริงแล้วในวันนั้นเทพธิดาองค์นี้ก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลครับ และเมื่อถูกพระภิกษุหนุ่มถามเจาะจงเข้าอย่างนั้นเธอก็จึงได้รู้สึกเขินอาย เทพธิดาก็จึงได้กล่าวตัดบทว่า พระคุณเจ้าไม่น่าถามซอกแซก ลำดับนั้นภิกษุนั้นก็จึงได้กล่าวกับเทพธิดาว่านี่แน่คุณเทพธิดาคุณสามารถแสดงกายให้อาตมาเห็นได้หรือไม่ เทพธิดาก็ได้ตอบไปว่า จะแสดงหมดทั้งตัวไม่ได้หรอกท่านผู้เจริญดิฉันจะแสดงแก่พระคุณเจ้าแค่ข้อนิ้วมือ ว่าแล้วเทพธิดาก็เอานิ้วสอดเข้าไปในถ้ำ นิ้วมือของเธอก็ปรากฏแก่ภิกษุนั้นเหมือนกับว่าพระจันทร์พระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันเป็นพันๆดวง ต่อจากนั้นเทพธิดาก็จึงได้กล่าวว่า จงอย่าประมาทในธรรมนะท่านเจ้าคะ แล้วก็ไหว้พระภิกษุหนุ่มก่อนที่เธอจะจากไป และหากว่าจะกล่าวถึงความสำคัญของมหาสมัยสูตรอันว่ามหาสมัยสูตรนี้ ก็ย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของเหล่าเทวดาทั้งหลายอย่างนี้ ก็เพราะว่าเทวดาทั้งหลายก็ย่อมถือว่าพระสูตรนั้นเป็นของเราด้วยประการฉะนี้แล อันหนึ่งมิใช่แต่มหาสมัยสูตร พระสูตรที่เป็นธรรมาภิสมัย ก็ย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของหมู่เทวดาทั้งหลายเช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วท่านสาธุชนทั้งหลายก็จงได้ปลูกศรัทธาให้บังเกิดขึ้นในดวงจิต หมั่นสวดสาธยายพระสูตรที่เป็นธรรมาภิสมัยอยู่เถิด ท่านจะเป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดา เทวดาทั้งหลายก็จะคอยคุ้มครองปกปักรักษา ให้อยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองคิดจะประกอบกิจการอันใดก็จะสำเร็จเป็นผลอัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวงด้วยอำนาจเทวานุภาพก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลดังนี้แล ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ทำไมคนที่ชอบสันโดษก็จึงได้ฉลาดกว่าคนทั่วไป ท่านผู้ฟังครับ สังคมในยุคปัจจุบันนี้ก็ได้มีความเปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ทำให้เราต้องใช้เวลาอยู่ร่วมกับผู้อื่นมากขึ้น แม้แต่เวลาที่เราอยู่คนเดียวเราก็ยังคงต้องส่งข้อความหรือแม้แต่วิดีโอคอลหากัน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วการใช้เวลาอยู่กับตัวเองนั้นก็ถือได้ว่ามีประโยชน์และข้อดีแฝงอยู่อย่างมากมายครับ เพียงแค่ว่าเราก็อาจจะยังไม่รู้เท่านั้นเองครับ และก็เข้าใจดีครับว่าการที่เราได้ปลีกตัวเองออกมาอยู่คนเดียวนั้นมันก็มักไม่ใช่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ในสังคมเขาจะยอมรับกันนัก ก็เพราะว่าหลายครั้งคนในสังคม ก็มักที่จะมองว่าคนเหล่านี้ก็เป็นคนสันโดษหรือก็อาจจะมีภาวะซึมเศร้า แต่ก็มีบางคนที่รู้สึกพอใจกับการใช้เวลาอยู่คนเดียว และก็ชอบที่จะอยู่กับตัวเองซึ่งตามหลักจิตวิทยาแล้วมันก็มีประโยชน์ต่อพวกเขาจริงๆครับ ก็เพราะว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ได้ปลดปล่อยทั้งกายและใจให้ได้ผ่อนคลายนั่นเองครับ และประโยชน์ที่ว่านี้มีอะไรกันบ้างก็ลองมาพิจารณาตามแต่ละข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง การที่เราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองก็จะทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น และในช่วงเวลาที่จำเป็นจะต้องตัดสินใจคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองก็มักจะคอยหวังพึ่งคนอื่นอยู่เสมอ การที่เราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองก็จะช่วยให้เราได้รู้จักตัดสินใจทำอะไรด้วยตัวเอง และก็จะช่วยเปิดโอกาสให้เราได้โฟกัสอยู่กับความคิดของตัวเอง ไม่สนใจหรือวอกแวกไปกับความคิดของใครๆ ฉะนั้นแล้วเราก็จึงมีทั้งเวลาและโอกาสมากมายให้ได้ลองคิดได้ชั่งใจ และก็ตัดสินใจด้วยตัวของเราเอง ซึ่งการกระทำเหล่านี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับ ข้อที่สอง การที่เราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพในตัวเรา ก็ลองสังเกตดูครับว่าในเวลาที่มีผู้คนรายล้อมอยู่รอบตัวของเรานี้ เราก็มักจะเกิดอาการไขว้เขวไปต่างๆนานา แต่พอเมื่อเราได้อยู่กับตัวเองแล้ว เราก็กลับมีโอกาสได้นึกถึงสิ่งต่างๆที่มีความสำคัญในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน ครอบครัว หรือเรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งก็จะเห็นได้ชัดว่าการที่ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ก็จะช่วยทำให้เราสามารถตัดสินใจเกี่ยวกับเป้าหมายของเราได้ดีขึ้น แถมก็ยังจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะพิชิตเป้าหมายของตัวเราเองได้มากขึ้นอีกด้วยครับ ข้อที่สาม การได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ช่วยเสริมสร้างทักษะความคิดสร้างสรรค์ ก็เพราะว่าคนเราทุกคนนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีความคิดสร้างสรรค์ในด้านต่างๆ ที่มีความแตกต่างกันออกไป แต่ทว่าเมื่อไรที่เราถูกรายล้อมด้วยผู้คนนั้น เราก็มักที่จะทำเลียนแบบตามคนอื่นๆ แต่พอเราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้ว ก็กลับสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจที่เราต้องการ บางคนก็สนุกกับการวาดรูป บางคนก็เพลิดเพลินกับการเข้าครัว การอ่าน การเขียน หรือแม้แต่การเล่นดนตรี ก็จะเห็นได้ว่าคนเราก็มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป แต่ได้อยู่กับตัวเองนี่แหละ ก็จะทำให้เรามีโอกาสได้ค้นหาสิ่งที่สนใจ และได้ค้นพบความสามารถของตัวเราเองด้วยครับ ข้อที่สี่ การใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ช่วยให้เราสบายใจในสังคมที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสารพัดปัญหามากมาย และก็ในบ่อยครั้งที่เราก็มักจะเก็บปัญหาเหล่านี้กลับมาคิด เก็บมันมาใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำงาน เรื่องบนโลกโซเชียล หรือแม้แต่เรื่องเพื่อนก็ตาม ซึ่งในบางครั้ง เราก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยวางเรื่องราวต่างๆลงบ้างครับ ก็เพื่อที่จะหันมาโฟกัสกับชีวิตของตัวเองให้มากขึ้น ฉะนั้นแล้ว การที่เราได้ปลีกตัวเองออกจากปัญหา และใช้ช่วงเวลาที่มีอยู่เพื่อตัวเราเอง มันก็มีส่วนที่จะสามารถช่วยให้เรารู้สึกสุขกายสบายใจขึ้น และก็ผ่อนคลายมากขึ้นครับ ข้อที่ห้า การใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ช่วยให้แก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น และทางออกที่ดีที่สุด ก็มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเอง ก็ลองสังเกตดูได้ครับ ว่าในเวลาที่เราทำงาน เมื่อเราทำงานในสภาพแวดล้อมที่เงียบ ไม่มีสิ่งรบกวนใดๆ เราก็มักที่จะทำงานได้ดี และก็รวดเร็ว ฉะนั้นแล้ว การที่เราได้รู้จักที่จะปลีกตัวออกมาอยู่คนเดียวบ้าง ก็จึงสามารถที่จะช่วยให้เราแก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้นครับ ข้อที่หก การใช้เวลาอยู่กับตัวเองช่วยให้เราทำงานลุล่วงไปได้ หลายคนก็มักจะจดลิสต์สิ่งที่ตัวเองต้องทำอยู่บ่อยๆ แต่ทว่าก็น้อยคนนักที่จะทำสิ่งเหล่านั้นได้จริงๆในเวลาที่อยู่กับผู้อื่น แต่ทว่าพอได้มีเวลาอยู่กับตัวเองสักพักแล้วเราก็กลับทำงานให้สำเร็จรุล่วงไปได้อย่างสบายๆมันก็เนื่องมาจากการที่เราไม่ถูกรบกวนจากคนรอบข้าง หรือก็ไม่มีอะไรมาดึงดูดความสนใจของเราไปนั่นเองครับ และถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้สึกสนุกกับมันมากนักที่ไม่มีคู่หูไม่มีเพื่อนสีอยู่ข้างกาย แต่เราก็จะรู้สึกดีอย่างแน่นอนครับเมื่อเราทำงานได้สำเร็จ ข้อที่เจ็ด การใช้เวลาอยู่กับตัวเองก็จะช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล ก็เพราะในทุกวันนี้หลายคนก็ประสบกับปัญหาความเครียดและความวิตกกังวลกันมากขึ้น ซึ่งการใช้เวลากับตัวเองและได้ปรึกษาตัวเราเองนี่แหละครับ ที่จะสามารถช่วยลดความเครียดและก็ปล่อยวางเรื่องต่างๆลงได้จริงๆ แถมก็ไม่ต้องมาเสียเวลาตั้งมากมายเพื่อนั่งฟังสารพัดปัญหาของคนอื่นอีกด้วยครับ และข้อสุดท้ายข้อที่แปด การใช้เวลาอยู่กับตัวเองก็จะทำให้เราเป็นตัวของตัวเอง และหนึ่งในประโยชน์หลักๆของการอยู่คนเดียวก็คือการที่เราได้เป็นตัวของตัวเราเองนี่แหละครับ ก็เพราะช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะสามารถให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราสนใจได้จริงๆ ทำให้เรามีเวลาได้ปรึกษาตัวเองเกี่ยวกับปัญหาที่เราเจอ รวมไปถึงสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขกับมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รู้จักตัวเองได้มากยิ่งขึ้น ได้รักตัวของเราเองให้มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเลยนั้นก็คือเราจะได้ทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำมันจริงๆครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ